ครับ remap นะครับ everest 2.2 Auto นะครับ นี่เน้นใช้งานนะครับผม คันเร่งคือไม่ไวมากครับ แต่ว่าเน้น รอบตามคันเร่งเลย นะครับขับง่าย เกียร์เปลี่ยน smooth เลยครับ แล้วโฉมนี้เราเจอปัญหากันว่าเกียร์เนี่ยจะลากรอบ จนแบบรถอืดแล้วก็เปลืองในตัวของออโต้ ครับ ครับ โอ้โห จอดตรงยูเทิร์นพอดีด้วย
ใช่ประจำแล้วตรงนี้
<laughs>
ต่อสอง เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะ
ครับผม
จังหวะเร่ง ครับ จากเมื่อก่อนมัน
มันจะไปเนียนๆเลยอ่ะ
ใช่ครับจากเมื่อก่อนมันจะไม่อย่างนี้ ดีครับ
ครับผม
ดีเลย เดี๋ยวผมไปหาท่อใส่สักใบเนาะ
ใช่ครับ
ครับไม่ดี
เล้าแล้ว
ใช่
<laughs> ได้ feeling แล้ว
ก็พยายาม เข้าใจเนาะเข้าใจ feel มันในระดับของมันอ่ะเนาะก็คือผมเล่นอย่างนี้ผมเล่นรถซิ่งมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทันใจอย่างที่ผมว่าหรอกแต่คือมันดีกว่าเดิมชัดเจนเนาะ
ครับผม ครับผม
คือ ผมแตะแล้วก็ออกเลยไปเลยแต่ปกติมันต้องรอหรือว่า chain ลงต่ำอีกกว่าจะเฮ้ยขึ้นไปเดี๋ยวโหเหนื่อย
ใช่ พอเราเหยียบคันเร่งไปสุดอีกลิ้นปีกผีเสื้อตัดน้ำมันอีก
ใช่ครับ
ตื้อไปอีก
นี่โอเคครับ
ครับผม้
โอ ใจเย็นพี่
เอ้ยเอ้ยอย่าออกมานะ
ไม่ต้องกลัวพี่ จะเลิกกลัวแล้วอ่ะ
กลัวแต่เขาจะออกมา
โอเคครับ
ครับผม
โอเคโอเคครับ
คันเร่งหนืดไปไหมครับ
<coughs> ดีครับดีแต่ก็ อย่างที่บอกแล้วครับด้วยพื้นฐานผมเล่นรถแบบนั้นมางั้นมันก็คือมันดีกว่าเดิมเหยียบเห็นได้ชัดเนาะเบากว่าเดิมแล้วก็
ครับผม
อย่างที่บอกครับแต่ก็คือจะให้มันทันใจอย่าง feel ผมสมัยอย่างนั้นไม่ได้แต่ก็คือมันดีกว่าเดิมแน่นอน
อ๋อ แล้วสมัยของพี่พิกัด400-500ม้า
ใช่ไม่ได้ครับแต่อันนี้ก็ถือว่า
<laughs> ไฮบูทเกือบ2 บาร์
ใช่ครับอันนี้โอเคเลยครับ
<laughs> ครับผม
ไวแล้วมันต่อเกียร์ smooth มากครับ
ใช่แล้วมันขับง่ายเลยอ่ะ
นิ่มเลยแหละฟึบฟึบต่อได้เลยครับใช่
ครับผม
ไม่ต้องรอรอบเลย
คือให้มันเหมาะสมกับทรงรถหน่อย <laughs> ก่อนหน้านี้วิ่งแบบ รถหนักไปเลยแล้วก็ตื้อไปเลยอ่ะมันวิ่งแบบเรียกว่ายังไงวิ่งน่าเกลียดอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ชัดเจนนะครับ
<laughs> ครับผม
0 ถึง 100เนี่ยชัดเจนเลยฟึบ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 ได้เลยครับ
ครับผม ถ้าขับสไตล์นี้ปกติเหยียบบ้างยกบ้างนิดนิดหน่อยอัตราสิ้นเปลืองก็คือเห็นชัดนะ
ครับ
เห็นชัดว่าเปลี่ยนมาในทางที่ดีเยอะเลยในการจูน step นี้นะครับ แล้วก็ควันผมจะคุมให้มันอยู่แบบช่วงแบบจังหวะเติมอะครับเติมก็จะออกมาก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่ถ้าคนตามตูดก็อาจจะเห็นเป็นสายบ้างเล็กน้อย
อืม ครับ แต่ก็ พ่นออกมาหน่อยเนาะ อ่าครับผม
ครับผม โอเคครับส่งงานครับ
โอเคครับ